ผมเพิ่งรู้ว่าที่ไทยเนี่ยมีไร่ชาที่ปลูกต้นชานะคนดู แล้วก็ทำมัทฉะในกระบวนการเดียวกับญี่ปุ่นเป๊ะๆร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ซึ่งเป็นมัทฉะพรีเมียมที่มีที่พันไทยด้วยนะ
ที่นี่คือไร่ชาสิงห์ปาร์คเชียงรายเจ้า
ไปดูทำชากัน เฮ้ยมันน่ารักมากคนดู แล้วนี่เป็นที่เดียวเลยนะที่ผลิตดูแลแบบญี่ปุ่นโดยคนญี่ปุ่น
ใช่พี่ว่าน และเนี่ยเราก็เพิ่งรู้ด้วยว่ามีแบบนี้ด้วยในไทย เอาจริงๆ บรรยากาศแบบนี้แล้วพอมีคนญี่ปุ่นมาเล่าเรื่องให้ฟังอ่ะ
ลืมคิดว่าอยู่ไทยเลยใช่ปะ
ใช่ใช่นี่ฉันคิดว่าฉันอยู่ชิซึโอกะ
<laughs> เอ้ยแต่คนเก็บชาที่นี่เป็นคนถิ่นนะ
เป็นส่วนผสมที่ลงตัวมากๆอ่ะ
เนอะน่ารักมากอ่ะและไหนๆมาสิงห์ปาร์คแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราแวะพาไปเที่ยวด้วย
มาครั้งแรก happy มาก เพราะมันสวยทุกตรงเลย
ถ่ายรูปมันมากครับแล้วก็มีสวนสัตว์เล็กๆอยู่ข้างใน
สภาพพี่ว่านไม่เหมือนให้อาหารแกะอะ
แล้วมันเหมือนอะไร
เหมือนแบบเธอพยายามล่อลวงแกะ
บ้าฉันเป็นคนรักสัตว์เธอนี่
<laughs> มารุเซ็นมัทฉะค่ะ
วันนี้พาไปดูทั้งการปลูกการเก็บ
และการผลิตชาแบบญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์
อาสาพาไปหลง
featuring กมน
ที่เดียวในไทยไร่ชาวิถีญี่ปุ่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทั้งอาสาพาไปหลงแล้วก็
กมนด้วยสิคะ
ใช่แล้วกดทั้งสองช่องเลยเดี๋ยวน้อยใจ
<laughs>
<laughs> คนดูจ๋าก่อนที่เราจะไปไร่ที่เชียงรายกันนะครับเราจะพามาที่พันธุ์ไทยกันก่อนคือผมมาไปเจอแฮชแท็กเปลี่ยนพันธุ์ไทยให้เป็นพันธุ์ญี่ปุ่นครับก็ไปรู้ว่ามีไร่ชาที่เขาปลูกชาแล้วก็ทำทุกอย่างเนี่ยในกระบวนการแบบญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีที่เดียวที่เชียงรายเนี่ย
แต่ก่อนจะไปดูก็ไปกินก่อนใช่ไหม
เอากินก่อน ก็ร้านกาแฟพันธุ์ไทยมีเมนูมัทฉะพรีเมียมออกใหม่
แย่ โอ้โห
โอ้นี่ไงนี่ไงมารุเซ็นมัทฉะที่พันธุ์ไทยเขาทำร่วมกับสิงห์ปาร์คไง
โห นี่ต้องร้องเป็นเพลงเลยเหรอคะ
ใช่อารมณ์ดีไงคือเขาออกเมนูที่เราชอบกินมามารุเซ็นมัทฉะพรีเมียมอร่อย very มัทฉะนะครับ
อันนี้เขาเป็นมัทฉะแบบญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะคะ ที่เขาใช้มัทฉะจากโรงงานมารุเซ็นในไทย
ใช่ที่เราจะพาทุกคนไปในวันนี้แหละครับซึ่งเขาออกมาสี่เมนูนะมัทฉะลาเต้มัทฉะเจลลี่ลาเต้มัทฉะ honey lime แล้วก็มัทฉะ frappe
อ้าวเขามาแล้ว
ของยูเป็นอะไรของเราเป็นมัทฉะ honey lime ดูสีสีชาเขียวคือแบบยอดเยี่ยมมากอะ
แต่ของเขาคือมัทฉะเจลลี่ลาเต้จ้าใส่นมอย่างดิฉันต้องลองชิม
เออเฮ้ยชาเขียวสีแบบดูดีมากครับขอลองชิมแบบข้างบนเป็นเดี่ยวๆนะครับมัทฉะข้างบนเนี่ยด้วยความผมกินมาค่อนข้างเยอะมากนะไปที่ญี่ปุ่นอ่ะได้ไปกินอันที่แบบพรีเมียมจัดๆอันเนี้ยเทียบเคียงได้เลยนะเฮ้ยคนดูอันนี้ไม่ได้อวยนะอร่อยมากเข้มข้นมากครับ
อร่อย
ใช่ feel เหมือนที่ญี่ปุ่นเด๊ะๆเลยค่ะ
เออเราเห็นแฮชแท็กพันธุ์ญี่ปุ่นนะครับที่เขาเรียกร้องให้เปลี่ยนชื่อแบรนด์จากพันธุ์ไทยเป็นพันธุ์ญี่ปุ่นเป็นกระแสเลย
ได้เหรอคะ ชื่อพันธุ์ไทยเขาอยู่มานานนะ
อันนี้ไม่รู้แล้วแต่ผู้บริหารเขาครับ <laughs> อุ้ยสดชื่นมากเลยอะมัทฉะของเขานะมันเข้มข้นมันหอมเว้ยแล้วพอมีน้ำผึ้งเนี่ยสิ่งที่เออสดชื่นมาก
สดชื่น อันนี้สดชื่น
และเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปกันที่ต้นกำเนิดของคุณชาอันนี้นะ
เฮ้ยคุณจะพาเราไปญี่ปุ่นเหรอ
เฮ้ย ไม่ต้องไปญี่ปุ่นเพราะว่าที่ไทยก็มีเหมือนกันครับ ที่สำคัญคือทุกกระบวนการนะ เป็นที่เดียวที่ปลูกชาเหมือนญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอ้านึกว่าจะไปญี่ปุ่น
เดี๋ยวไปเชียงรายก่อนแล้วญี่ปุ่นเดี๋ยวพาไปเดินหน้า เออ
<laughs> จริงเหรอ
ใช่
โอเคได้
นั่นแหละก็คือที่มาที่เรามาไร่ชาสิงห์ปาร์คในวันนี้ครับ เธอรู้ว่าเรามาครั้งแรกเลย
เฮ้ย เราก็ครั้งแรกเหมือนกัน ตอนเช้าบรรยากาศดีเนาะ
หลายคนอาจจะเคยมาเที่ยวครับ แต่ว่าจุดนี้คนทั่วไปเข้าไม่ได้
อืม เหมือนเปิดวาร์ปเลยอ่ะ เหมือนเปิดวาร์ปตัวเองมาญี่ปุ่นเลย
ตอนนี้คือเช้าตรู่เลยนะครับ หกโมงครึ่ง โอ้โห หมอกลงบนน้ำแบบงามงดหมดจด แล้วก็มีคนกำลังเก็บชา โอ้ยน่ารัก ไร่ชาสิงห์ปาร์คเชียงรายนะครับ ถือว่าเป็นไร่ชาและโรงงานของมารุเซ็นฟู้ดที่แรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และแห่งเดียวในไทยที่อยู่นอกประเทศญี่ปุ่นนะ
ที่นี่เขาเป็นแหล่งผลิตชาครบวงจรแห่งหนึ่งของเมืองไทยเลยนะคะ ไร่ชาสุดอลังเลยค่ะ รู้เปล่าว่าใหญ่แค่ไหน
ห้าหมื่นล้านไร่
อ่ะอันนั้นทวีปแล้วค่ะ หกร้อยไร่นะ
หกร้อยไร่นี่ก็ใหญ่มากๆนะครับ จะเป็นตำบลอยู่ละ
ซึ่งที่นี่นะคะ คนดูเขาก็เป็นโรงงานผลิตมัทฉะให้กับพันธุ์ไทยด้วยนะคะ
ใช่ ก็เป็นเมนูที่เราลองกินกันตอนต้นคลิปเนาะ
ใช
พอมาถึงนะเกษตรกรที่กำลังเก็บชาอยู่เนี่ยเป็นคนไทยในท้องถิ่นนะครับ
่
เอ้ยดีนะ เป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชนที่ดีมากเลยอะ
เฮ้ยอันนี้เราชอบมาก คือมันเป็นการทำให้คนในพื้นที่เนี่ยเขามีรายได้ มีอาชีพเนาะ
สวัสดีค่ะ
อ่า โอโยโกไซมัสครับปลูกชาญี่ปุ่นต้องพูดญี่ปุ่นได้ไหมครับ
พูดไม่ได้
<laughs> ตอนเช้าตอนนี้เวลากี่โมงเจ็ดโมงนะครับ
เจ็ดโมงฮะ
เราก็จะเห็นว่าพี่ๆเกษตรกรน่ะมาเก็บชากันแต่เช้าแล้วนะครับ สวัสดีครับโอโยโกไซมัสครับผม
สวัสดีค่ะ
อันนี้ต้องมาเก็บทุกเช้าเลยนะครับ
ทุกเช้าค่ะ
ทำไมต้องมาเก็บตอนเช้าพี่
ตอนเช้าจะสดกว่าค่ะเริ่มตั้งแต่ตอนเช้าเจ็ดโมงยันบ่ายสาม
เริ่มพึ่ง
จริงๆก็แปดโมงก็ได้เพราะว่ามันจะมีน้ำค้างเยอะกว่า
พี่อาย อันนี้เอาใส่กระเป๋ากางเกงกลับบ้านมันเนี่ย
จ๋า <laughs> ช่วยพี่เขา เพราะว่าพี่เขาต้องเก็บให้ได้เต็มกระเป๋าป่ะคะ
ใช่ค่ะ
เออ
เห็นไหม
เนี่ยเราอยากให้เห็นว่าในกระบะหลังของพี่เขานะครับ
เยอะแล้วนะเนี่ย
นี่
ปกติเก็บมาแล้วแบบเต็มตรงนี้เลยป่ะคะ
ก็เต็มค่ะ
ต้นชานะครับไม่ว่าจะเป็นมัทฉะชาเขียวชาต่างๆ คือต้นเดียวกันใช่ไหมพี่
ต้นเดียวกันค่ะ
ต้นเดียวกันแต่ว่ากระบวนการการผลิตกรรมวิธีเนี่ยมันแตกต่างกันออกไป
กระบวนการ
ตรงนี้เนี่ยถึงแม้จะปลูกวิธีการแบบญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าปลูกโดยเกษตรกรไทย เก็บ
เก็บ
โดยเกษตรกรไทยนะครับ แล้วก็เกษตรกรไทยเป็นคนดูแลทั้งหมดเลย แล้ววันนี้คือนอกจากเจอพี่เดือนพี่ๆเกษตรกรแล้วเนี่ยวันนี้มีผู้เชี่ยวชาญจากญี่ปุ่นครับที่เป็นผู้บริหารแหละเราไปปลุกเขาให้ตื่นมาตอนเช้า ให้มาเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยทำไอการปลูกชาแบบนี้ที่ทุกคนไม่น่าจะเคยเห็นนะมันแตกต่างจาก
ที่อื่นยังไงใช่ไหม
ที่อื่นยังไงใช่ มันแตกต่างจากการทำของไทยแบบดั้งเดิมยังไงครับขอบคุณครับพี่เดือนครับ
ค่ะ
พี่เดือนขอบคุณนะคะ นั่นแน่
<laughs>
ไม่อยากไปไหนเลยอ่ะ เนี่ยคนดูดูสิคะ เขาปลูกชาแบบ pattern แบบเนี้ย
มันสบายตาแล้วมันก็สบายใจเนาะ
อยากสบายตัวด้วยไหมคะ
อะเรื่องสบายตัวเดี๋ยวไปว่ากันที่บ้าน
โอ้ยน่าเกลียด
หกร้อยไร่นะคนดู เขาจะทำเป็นเนินเขาหลายๆจุดครับ แล้วก็มีน้ำล้อมรอบแบบนี้ คนดูอย่างเราเนี่ยเห็นก็จะรู้สึกว่าน่ารักใช่ไหมแต่ว่าในวิถีการเกษตรเนี่ยน้ำสำคัญ แดดสำคัญ ดินสำคัญนะ ก็เป็นเรื่องของการเกษตร แต่สำหรับเราอะ เธอสำคัญนะ
มาเลยค่ะ ขนลุกเลยค่ะ
อ่ะนี่คือคุณฟุรุฮาชินะครับ สวัสดีครับ
เออสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า
คุณฟุรุฮาชิ คัตสึโทชิเนี่ยเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทมารุเซนทีเจแปนจำกัดจังหวัดชิซุโอกะประเทศญี่ปุ่นนะ เป็นผู้คร่ำวอดและใส่ใจในทุกรายละเอียดของการทำชา
คือเธอเห็นตาเขาปะ คือแบบตาเขามีประกาย มี passion ในเรื่องนี้มากๆเลยอะ
คือผมกับอายไปชิซุโอกะกันค่อนข้างบ่อยครับ ตรงนี้มันเหมือนชิซุโอกะมากๆเลยอะคือการปลูกชาที่ญี่ปุ่นกับไทยมันแตกต่างกันยังไงเหรอครับ
あの、ここチェンライは、あの、で育ててる木は日本とほぼ同じ品種なので、日本との違いは、日本はシーズンがあって、そのシーズンしかお茶が取れない。ここは、えーと、一年中お茶が取れるっていう違いはあります。
ฟุรุฮาชิซังทำชามานานแค่ไหนแล้วล่ะครับ
今ですね、えー、私が入ってにじゅう、にじゅうにねんぐらいです。うん。
ยี่สิบสองปีกับชา
うん。
ทำไมถึงมาทำชาได้ครับ
えーと、父親が、父がもともと日本でお茶屋さんをやってたので、それを後を継いだ形になります。
อ๋อเป็นเป็นครอบครัวที่ทำชามานะครับ ก็คือบ้านเกิดของคุณฟุรุฮาชิอยู่ที่ชิซุโอกะเลยครับ ดีใจจังเลยอ่ะ เหมือนได้เจอผู้คร่ำวอดเกี่ยวกับชาคนญี่ปุ่นนะครับ ที่มามาทำในไทยใช่
อยู่ในไทยอ่ะใช่ คือตั้งแต่บรรยากาศที่ตั้งแต่เข้ามาแล้วอะค่ะ หนูไม่รู้ว่าที่เนี่ย คนทั่วไปสามารถเข้ามาได้ไหม
ตรงนี้เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้ด้วยใช่ไหมหูรายการคุณก็ special มากเลยที่แบบได้พาเราเข้ามา พอเข้ามาแล้วแบบบรรยากาศคือมันเป็นแบบโห
ใช่ คนทั่วไปเข้าไม่ได้นะครับ ตอนนี้ยามกำลังวิ่งมาไล่เราละ
เอ้ยใช่ <laughs> เราขออนุญาตเข้ามาไงเพื่อได้มาดูว่าเออแบบว่าจริง ๆ แล้วมันมันเป็นยังไงแล้วแบบพอมาถึงก็แบบเฮ้ยแบบสวยมากเจ๋งมากจริง
เจ๋งมากเลยครับ สาธิตได้ไหมครับว่าการเก็บชาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
ๆเดินได้นะ
お茶は古い葉っぱと新しい葉っぱがあるんですね。で、新しい葉っぱが柔らかくて美味しい葉っぱになります。一心二用が一番ベスト。だけどここまでじゃなくて、まあここら辺ぐらいまで刈ることが多い。
อ๋อ อ่ะเก็บเพื่ออะไรอะคะ
อ๋อ
あ、そうですね。なので、お茶屋さんとして私が農家さんっていうか、ここへ取ってほしいのはこのぐらい。 <laughs>
อ๋อ
งั้นเราก็เอาเป็นอันนี้ดีกว่า
うん、ププレミアムだったらこのぐらいがいい。
Like a mini hut, right?
いやいや。
เออ
<laughs> ミニハ
<laughs> ทำไมเราถึงมาที่นี่ครับ
ここは、えーと、タイのいろんな産地に行ったんですけども、日本と同じ品種のお茶を作ってたんですね。あと畑の管理がすごく良かったので、あの、一緒にやろうっていう話を持ってきました。
แล้วทำไมการปลูกชาเนี่ยเราต้องปลูกในเอ่อ
ความเป็นเขา
เป็น
ลดหลั่นลงไป
slope แบบนี้ครับ เป็นเขา
やっぱり太陽にきれいに当たるためで、日本だと、えーと、こうやって朝晩霧がかかるような山の山地が美味しいお茶が取れるって言われてます。
ไปได้เต็มที่
อ๋อ เขาชอบแดดใช่ไหมครับ
แล้วอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบหน้าร้อนของประเทศไทยอ่ะมันร้อนเกินไปสำหรับชา หรือเปล่าคะ
えっと、日本も夏暑いですよ。 <laughs> はい。
ญี่ปุ่นก็ร้อนเหมือนกัน
ก็ร้อนเหมือนกัน
<laughs> ต้นชานี่เขาปลูกจากเมล็ดเลยป่ะครับ Move from here and
うん。
ปุ๊บ
そうです、そうです。
อ่า on the, on the ground อ่าเป็นเป็นการปักชำนะ
โอ้
And how long to grow up from a, a little
ต้นอ่อน ตอนนั้น
そうですね。だいたいさんねんからごねんぐらいかかると思います。
โอ้จากการปักชำเนี่ยใช้ต้นเล็กๆนะครับ กว่าจะเท่านี้นะครับ สามถึงห้า
ใช่
ปี เวลาที่ใบอ่อนเขาออกมาเนี่ยก็คือเมื่อกี้ถามเกษตรกรคือ สี่สิบห้า วัน
一応ここでもあったかい時と涼しい時、あと乾季と雨季があるので、えー、時々芽の伸び方を見ながら変えてますけど、だいたいよんじゅうごにちぐらいで取ってます。
สี่สิบห้า วันนี่นี่คือนี่คือมันดูน่ารักมากเลยเข้าอีเดส <laughs> มันเหมือนชู mini heart ตลอดเวลา
อะอย่างเงี้ยคือแบบอุณหภูมิของที่เชียงรายตอนเนี้ยคือมันมีความหนาวแล้วก็มีความใกล้เคียงกับชิซูโอกะใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ยอยากรู้ว่าแดดอ่ะเออของเมืองไทยอ่ะมันเควินหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่เท่าที่ญี่ปุ่นอยู่แล้วเราทำยังไงให้แบบมันใกล้เคียงกับที่นู่นคะ
そうですね。もうこの暑いのはね、 <laughs> コントロールが <laughs> できないので、まあ、ここでコントロールしてるっていうと、かぶせって言って、あの、お茶の木に日よけをして、あの、甘みを増したりとか、色を良くするっていう努力はしてます。
อ๋อเราต้องแบบเหมือนใช้ใช้แดดที่มันพอดีด้วย
ปริมาณที่มันโอเค
ที่นี่ครับที่ที่เราเคลมว่ากระบวนการญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะที่นี่มันแตกต่างยังไงกับไร่ชาอื่นในไทยครับ
<laughs> えっと、いっぱいありますね、違いはね。た、例えば、あの、やっぱり日本は、例えばこうやってちっちゃく取るでしょ。こ、ここで、もうここで取るのとここで取るので品質が全然違うんですね。だからもうできるだけこれ平らにする。えー、で、えー、高さを、深さを、目の長さを一緒にするっていう努力をしてます。
สามารถควบคุมได้นะว่าพอตัดมันเท่ากันแล้วเนี่ยประมาณไม่เกิน สี่สิบห้า วันงอกขึ้นมา
เขาก็จะขึ้นมาใกล้ๆเคียงกัน
ก็งอก มาพร้อมกันหมดเลยทั้งแปลงเออนี่ก็เป็นความเจ๋งของญี่ปุ่นอีกอย่างนึงนะครับแล้วมีเรื่องอื่นอีกไหมครับนอกจากการเก็บเกี่ยว
えっと、土も、えー、今一生懸命みんな頑張ってくれてるんですけど、こうやって掘り返して、あの、空気が入って微生物が育てるように今工夫をしてます。
ไม่ใช่แบบปลูกตรงไหนก็ได้ตามมีตามเกิดนะครับนี่เราจะต้องทำให้มันแบบเหมาะสมที่สุด
อืม ให้สภาพมันเอื้อกับน้องชาที่สุดที่เราจะได้ชาที่แบบว่าไม่เครียด
เออ
รสชาติดีเก็บเกี่ยวถูกต้องความ detail อะเนาะ
เออ detail
คือคนญี่ปุ่นคือเขา detail ใส่ใจตั้งแต่ดินยันแบบว่ายอดอะ
他ね、高さと、まあ、管理と、やっぱりさっき日本と同じように日よけをしてるっていうのはここの特徴ですよね。他の多分タイのところはどこもやってない。
ตรงนี้นะครับเป็นจุดที่ปลูกเอาไว้แต่ว่าตรงที่ใช้เก็บเกี่ยวและให้เหมือนญี่ปุ่นที่สุดเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงนี้ครับเพราะว่าอุณหภูมิแสงเนี่ยมันสำคัญมากๆกับต้นชาในการเก็บเกี่ยวนะ
อืม
เดี๋ยวผมเห็นมองไปตกใจเลยมีอะไรดำๆอยู่ตรงไร่ชานะครับ
ไร่ชาไม่เคยเห็นเนาะเพราะปกติมันจะเป็นแบบ
ไม่เคยเห็น
feel อย่างเงี้ยแหละเออแบบว่าเห็นเป็นแบบต้นชาเป็นแนวแนวแต่ว่า
อืม
สีดำๆมันคือ
เดี๋ยวลงไปดูกัน
อ่า
อ่า
ถามคุณฟุรุฮาชิก็ได้ความมาว่าถึงแม้ว่าจะเป็นชาที่ปลูกในไทยแต่การจัดการทุกอย่างคือถอดแบบมาจากญี่ปุ่นเป๊ะๆและชาที่นี่จะเป็นเกรดพรีเมียมเพราะเขาจะเก็บยอดชาแค่สามใบแรกเท่านั้นทำให้ชามีความเข้มข้นและมีเอกลักษณ์คุณดูแผ่นหลังของคุณฟุรุฮาชิสินี่คือแผ่นหลังของชายที่จริงจังดุดันและทุ่มเททั้งชีวิตให้กับชามัทฉะ
เท่มากเลยค่ะคนดู แล้วก็จะเห็นว่าชาที่พวกเราพามาดูเนี่ยพรีเมียมแล้วใช่ไหม แต่จะบอกว่าชาที่อยู่ในคาบูเซะเนี่ยพรีเมียมในพรีเมียมค่ะ
ถามคุณฟุรุฮาชินะครับได้ความลับมาว่าชาที่เอาไปทำเมนูต่างๆของพันธุ์ไทยเนี่ยคือคาบูเซนฉะครับเซนฉะที่ได้จากการพรางแสง
มัน so Japanese มากเลยตรงเนี้ยคือสวยมากครับ สวยตรงนี้คือมองไปยังไงก็แบบ มันสบายตา มาก ๆ เลยอ่ะและสิ่งที่คนไทยไม่น่าจะเคยเห็นนะครับ ตรงนี้เรียกว่าคาบูเซะอะไร
かぶせ。
คาบูเซะคาบูเซะเนี่ยนะครับ มันแปลว่า อะไรครับ
かぶせる、蓋をするみたいな日本の意味ですね。日よけのことをかぶせと言います。
อันนี้คือเอามาจากข้างในนะครับ ก็คือคาบูเซะเนี่ยเราจะเห็นว่าสีอะ
ใช่ มันแตกต่างจากว่าตอนที่เราไม่คาบูเซะเขา
เข้มมากๆ เข้มกว่าที่อยู่ข้างนอกมากๆเลยนะครับ ไม่เหมือนคนนะเวลาคนเนี่ยอยู่ข้างนอกเนี่ย ดำอยู่ข้างในเนี่ยขาว อันเนี้ยชาพออยู่ข้างในสีเข้ม แล้วมันแตกต่างยังไงครับ
かぶせをするとですね、あのー、お茶の葉っぱが緑色が保たれます。それと葉っぱの、えー、甘みが増します。
ปกติเราจะไม่ได้กลิ่นชาชัดขนาดนี้นะเพราะด้วยตอนเช้าไงครับเขาจะคลายกลิ่นออกมาทำให้เราได้ได้กลิ่นจากต้นเลยนะหรือผมคิดไปเองครับ
อืม อืม
คิดไปเอง
<laughs> そう、そうですね。
ผมไม่ได้กินนะครับ
あの、うん、やっぱり、やっぱりかぶせは色と味で、香りというよりも色と味が重要ですね。
ใช่ไหมอ่า
ผมคิดไปเองครับคนดูครับผมคิดไปเองแต่ว่าเนี่ยนี่คือกระบวนการทำชาที่พรีเมียมอันนี้ไม่มีที่ไหนในไทยนะมีที่เดียว
ไอ้นะ อยู่นะ
คำว่าคาบูเซะเนี่ยก็คือการพลางแสงค่ะ
ใช่ค่ะเขาจะพรางแสงทำให้กรดอะมิโนในยอดอ่อนใบชาเนี่ยมีเพิ่มมากขึ้นสีจะเข้มขึ้นแล้วก็ลดความขมลงทำให้ทำชาได้ออกมามีความกลมกล่อมที่สุดเลย
นี่ค่ะ รู้เลยว่าทำไมพรีเมียม เพราะว่ากระบวนการเพาะปลูกแล้วก็การดูแลเนี่ยแตกต่างจากชาเขียวทั่วไปโดยสิ้นเชิงเลยนะ คือเขาเอาตาข่ายสีดำมาปกคลุมใบชาเขียวเอาไว้นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ชาเนี่ยสัมผัสกับแดดโดยตรง
อันนี้คือเขาก็จะคลุมเอาไว้ก่อนเก็บเกี่ยวเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์นะครับใบชาเนี่ยก็จะมีกลิ่นแล้วก็รสชาติที่อ่อนละมุนแต่ยังคงความเข้มข้นของชาเอาไว้โอ้โห so Japanese
ตรงนี้ก็จะเป็นชาที่เราเก็บไปทำมารุเซนมัทฉะใช่ไหมครับเราจะเห็นว่าสีมันแบบ
คือมันเข้มกว่าข้างนอกจริงๆ
มันเข้มกว่า
แล้วมันค่อนข้างแบบเสมอกันอะ
อืม
มันเหมือนแบบมันเออสีมันสวยอะเป็นแทนโทนสีเขียวที่สวยมากเลยนะ
สีสวย เออพอมันเขียวเข้มแบบนี้มันมันมันรสชาติมันแตกต่างกันยังไงหรอเราเคยกินแต่ที่มันเป็นชาแล้วเนี่ยครับ
お茶になった時に、粉末茶になった時に、お茶の色が、水の色が緑色になる。だからそれだけでもプレミアム。それと苦味成分が少ないので甘みを感じることができます。
อย่างนี้ชิมได้ไหมคะอูมามิไหมคะ
うまみ、うん。
อูมามิเออจะมี
อูมามิ กินสดๆได้ไหมคะ
あ、大丈夫ですよ。
うん。
ขอลองกินนะ
อ้าวใส่ปากซะแล้ว <laughs> โอชิ
でもこれだけだと苦いな。 <laughs>
<laughs> ไม่
เฮ้ยไม่ขมเลย
<laughs> จริงเหรอ
ไม่ขมเลยนัวนัวอูมามิ
หลังจากนี้นะการที่เก็บอันนี้ครับเราก็จะไปที่โรงงานแล้วก็ทำกรรมวิธีต่างๆเนาะซึ่งในโรงงานเนี่ยก็ต้องรักษาความสะอาดต่างๆเราเข้าไปถ่ายไม่ได้ครับแต่ว่าแอบไปถ่ายข้างหน้ามาเหมือนญี่ปุ่นมากๆอันนี้คือโรงงานของเขานะครับข้างในเนี่ยเป็นความลับเนาะเราเลยเข้าไปไม่ได้
แต่เห็นแค่ภายนอกก็แบบว่านึกว่าอยู่ญี่ปุ่นแล้วอะค่ะ
บริษัทมารุเซ็นฟู้ดประเทศไทยจำกัดนะครับก็เกิดจากการร่วมทุนระหว่างบริษัทสิงห์ปาร์คเชียงรายจำกัดแล้วก็บริษัทมารุเซ็นทีเจแปนจำกัดนะมารุเซ็นทีเจแปนเนี่ยเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญการผลิตชาเขียวญี่ปุ่นระดับพรีเมียมเป็นเวลากว่าแปดสิบปีแล้วที่รัก
เรียกว่าทำชาทั้งชีวิตค่ะ
ใช่เขาผลิตชาเขียวคุณภาพที่ผ่านกระบวนการนึ่งด้วยไอน้ำแห่งเดียวในประเทศไทยเลยนะซึ่งพันธุ์ไทยเนี่ยเขาก็ใช้มัทฉะพรีเมียมจากมารุเซ็นนี่แหละครับเป็นเมนูมารุเซ็นมัทฉะพรีเมียมอร่อย very มัทฉะ
อันเนี้ยก็ทำให้เราได้กินเมนูที่รสชาติเทียบกับญี่ปุ่นได้เลยนะ
ซึ่งกระบวนการนะพอเขาเก็บชามาก็คือต้องพักชาก่อนเอาไปผึ่งนะครับเป็นการรักษาสภาพยอดอ่อนใบชามีการเป่าลมเป็นช่วงเวลานะเพื่อรักษาให้ใบชายังคงสดก่อนเข้าสู่กระบวนการผลิตจากนั้นก็เอาไปอบไอน้ำนะครับก็คือการเอาไปนึ่งเป็นการทำให้ชาคงสภาพสีแล้วก็กลิ่นของชาเอาไว้เออถือว่าเป็นจุดแตกต่างของกระบวนการผลิตระหว่างชาญี่ปุ่นกับชาอื่นๆนะครับทำให้ชาญี่ปุ่นเนี่ยมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครเนาะผึ่งเสร็จนึ่งเสร็จจากนั้นก็ต้องเอาไปนวดครับ
ทำไมต้องนวดอะคะ
มันเมื่อยมั้งเป็นออฟฟิศซินโดรมต้องนวดหลังซะหน่อยเอ้ยอะไรเนี่ย
ล้อเล่นค่ะ
อย่าเพิ่งขัดสิกระบวนการนวดเนี่ยมีทั้งหมดสี่ขั้นตอนนะครับนวดครั้งที่หนึ่งตีชาที่จับตัวเป็นก้อนให้แยกออกจากกันครั้งที่สองเนี่ยเพื่อระเหยความชื้นครั้งที่สามนวดให้ก้านและใบชาแตกแล้วก็แยกออกจากกันนะครับส่วนนวดครั้งที่สี่เนี่ยก็คือการระเหยความชื้นและนวดให้เกิดเส้นหลังจากนั้นก็เอาไปอบด้วยความร้อนมาตรฐานในการอบชาฉบับญี่ปุ่นนะแล้วค่อยเอาไปบดบดออกมาเป็นผงมัทฉะที่นำมาทำเป็นเมนูมารุเซ็นมัทฉะพรีเมียมอร่อย very มัทฉะนั่นเอง
ยอดเยี่ยมไปเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นคำว่าคาบูเซนชะเนี่ยก็คือเป็นเซนชะที่พรีเมียมกว่าใครเพื่อน
ต้องครับ
และในมารุเซนมัทฉะพรีเมียมเนี่ยก็ใช้ชาที่เป็นคาบูเซนชะทั้งหมดนะครับ
ใช่ ทั้งหมดครับ
อืมเป็นเจ้าเดียว
ใช่ครับ
<laughs> คิดแป๊บนึง
ใช่
ใช่สิ
ไหนไหนมาสิงห์ปาร์คแล้วมันมีอะไรบ้างอะคะ คือนี่ก็มาครั้งแรกเหมือนกัน
เราก็ครั้งแรกเหมือนกันอ่ะไหนคนดูคนไหนไม่เคยมาสิงห์ปาร์คยกมือขึ้นเราเป็นพวกเดียวกันครับ
เฮ้ยคือเขามีสวนสัตว์เล็กๆข้างในด้วยค่ะ อันนี้เราเข้ามาให้อาหารน้องๆด้วยนะคะ น่ารัก
นกครับนกนกครับนกอีกแล้วไม่อยากเป็นนกแล้วครับอยากมีแฟนครับนกตลอดเลยครับเชียบ
เฉียบ <laughs> อะไรกันคะเนี่ย
มีกระต่ายด้วยนะครับ ซึ่งเราก็สามารถมาให้อาหารน้อง
ให้อาหารเธอได้ไหม
ได้เลยเราเป็นสัตว์ฟันแทะเหมือนกัน <laughs> ชอบกินแครอทแล้วก็มีเป็นโซนที่เป็นสัตว์ซาฟารีนะครับมีม้าลายเนาะม้าลายแครี่
มาลองยังไงอะคะ
There's a hero if you look inside your heart
ดีค่ะ
you don't have to be afraid of what you are <laughs> อันนี้มากับแฟนเพลินมากนะมีโอ้โหสัตว์นานาชนิดเลยครับเด็กๆก็น่าจะชอบ
แต่สำหรับเรานะ เราชอบทุ่งดอกไม้ค่ะ นี่ คือตอนนี้มันเป็นหน้าหนาวใช่ไหม ดอกปอเทืองมันบานเต็มเลยค่ะ
โอ้ยคนดูสุดยอดนะครับอย่างสีเหลืองเลยอะ
Yellow
เออเอออันนี้ไม่ได้เล่นมุกครับมันสีเหลืองจริงโอ้โหทุ่งใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มนะ
อ้าวเหรอ
แล้วก็มีดอกไม้อีกหลายชนิดเลยครับ เป็นทุ่งเบ้อเร่อเทอ
พออากาศหนาวแบบนี้มันไม่เหมือนอยู่ไทยอีกแล้วอ่ะสวยมากข้างๆกันครับเรามาเจอกับทุ่งอย่างสีเหลือง
เขาเรียกว่าทุ่งดอกปอเทืองค่ะ
อ๋อเหรอไม่ใช่ทุ่ง yellow เหรอถ้าเรามองจากตรงนี้นะครับตรงนู้นนะพี่ไอเห็นมาที่เราไปไร่ชากันมาที่เราไปเด็ดชา
อันนั้นเขาเรียกว่าเนินเทเลทับบี้ค่ะ
ตรงไร่ชามันเหมือน Windows เอ็กซ์ พี อ่ะใกล้ๆกันตรงนี้เหมือนตอนไปสวิตเซอร์แลนด์
โอ้โห
เออ
เราไม่เคยไปสวิตเซอร์แลนด์มาสวยแบบนี้เลยใช่ไหม
เราก็ไม่เคยไป
แกเคยไปสวิตเซอร์แลนด์
<laughs> ดอกปอเทืองมันปลูกไว้ทำอะไรอ่ะ
ดอกปอเทืองเขามีคุณสมบัติในการทำให้ดินมันดี
อ๋อเหรอ
ใช่
เวลาทำให้จะปลูกเพราะปลูกอะไรก็คือเหมือนมันมาล้างสารพิษเงี้ยเหรอดีท็อก
ไป feel feel นั้น
และมาแล้วนะครับ ผมจะบอกว่าในสิงห์ปาร์คเนี่ยมีร้านอาหารที่ยอดเยี่ยมมากๆ
เฮ้ยร้านเนี้ยอร่อยจริง คือเขาชื่อว่าภูพิรมนะคะ แล้วเขาก็มีเมนูที่ทำมาจากชาในไร่ด้วย
บรรยากาศยอดเยี่ยมมาก
ข้างๆไร่ชาครับอยู่ในสิงห์ปาร์คนี่แหละมีร้านอาหารที่ยอดเยี่ยมมากๆเนี่ยกินมาแล้วทีหนึ่งครับร้านนี้ชื่อว่า
ภูพิรมค่ะ
เจ๋งมากนะคือร้านนี้อาหารเหนือเขาอร่อยมากครับวันนี้แกงฮังเลเขาหมดนะแต่ว่าแกงฮังเลต้องสั่งออเดิร์ฟเมืองคืออร่อยโคตรๆเรากินมาแล้วรอบหนึ่งพี่อายน้ำพริกหนุ่มร้านนี้คือโคตรเด็ด
มันต้องรับประทานกับแคบหมูหรือเปล่า อืม อร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยมาก
อืม อร่อยมากยำใบชาสดทูน่า
อ่า
เออ
อุ้ยหอมมาก
หอมปะ
ตึงอิตาดากิมัส
อืม กรอบมากเลยอ่ะ
อืม
อร่อยเนาะ
ดี
พอมันอ่อนอ่ะมันกรอบเนาะแล้วก็มีความหอมของชาขึ้นมา
น้ำยำเขาทำแบบกลมกล่อมมาก
ใช่เราก็ตัดด้วยทูน่าอร่อยมากครับอันนี้คือเห็ดหอมทอดซีอิ๊ว
อร่อย อยากกินเห็ดทอดมาก
นี่เขาให้มาหอมกับซีอิ๊วขาวนะครับจิ้มปุ๊บ
อืมอร่อย
อร่อยมากคือเห็ดมันเป็นทั้งทั้งดอกเห็ดเนาะแล้วพอเอาไปทอดครับแกล้มมากับซีอิ๊วขาวนี่ยอดเยี่ยมมากเลยอ่ะ
เป็น snack ที่ดีอ่ะ
อืม
จะบอกว่า happy มากเลยครับ ถ้าใครมาเชียงรายก็มาสิงห์ปาร์คให้ได้นะ ค่าเข้าฟรีนะ
แต่ถ้าเกิดเข้าสวนสัตว์อะไรอย่างนี้เนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยเนาะ
จะมากับแฟนก็ได้นะครับ พาพ่อแม่มาก็น่าจะชอบ หรือว่าใครมีลูกเนี่ย พามาเด็กๆก็น่าจะ happy เหมือนกัน แต่สิ่งที่เรา happy ที่สุดในวันนี้ครับ พอเรามาเห็นขั้นตอนการทำชามัทฉะทั้งหมดแล้วนะ เขาบอกเลยว่าเฮ้ย กระแสที่เขาบอกว่าเรียกร้องให้เปลี่ยนชื่อเป็นพันธุ์ญี่ปุ่นเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้เนาะ เพราะว่าพันธุ์ไทยเขาสนับสนุนชุมชนโดยใช้วัตถุดิบที่ปลูกในไทยโดยคนไทยให้คนในพื้นที่มีงานทำนะครับ อยู่ดีมีสุขถึงแม้จะมีกระบวนการทำแบบญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม จนกลายมาเป็นเมนูอร่อยเวลี่มัทฉะให้คนไทยได้สัมผัสความอร่อยแบบญี่ปุ่น
พันธุ์ไทยแบบเดิมนั่นแหละค่ะดีแล้วจำได้แล้วแล้วก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนเขา
ใช่ครับ เพราะชานี้เราก็ปลูกกันที่ไทยเนาะในพื้นที่ที่ดีที่สุดบวกกับนวัตกรรมแล้วก็วิธีการแบบญี่ปุ่น ก็ทำให้เราได้มัทฉะที่มีคุณภาพที่ดีไม่แพ้ญี่ปุ่นเลยอ่ะลองไปดื่มกันให้ได้นะครับ ดื่มด่ำกับมัทฉะพรีเมียมสไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆผมแนะนำพันธุ์ไทยเมนูอร่อยเวรี่มัทฉะอร่อยหอมเข้มข้นแบบญี่ปุ่นแท้ๆ
ไปลองกันได้นะคะ ที่ร้านพันไทยทุกสาขาใกล้บ้าน บอกเลยว่าอร่อยมากๆ
อ่ะใครเคยไปสิงห์ปาร์คบ้างแล้วก็อวดรูปกันบ้างนะในคอมเมนต์ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้อาสาพาไปหลงแล้วก็กมนด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ จะได้เจอกันบ่อยๆ
วันนี้ไปก่อนนะ
บาย
บ๊ายบาย